บิงไม่โดนนะเจเมื่อกี้เนี่ย เจบิงไม่โดน อ่ะผมล้วง ยู เอ ได้แล้ว
ของเราถูกโจมตี
ยู เอ ไม่มี skill อ่ะ flicker flicker ตัวมันขัด combo แล้วอย่างเงี้ย
การฝึกฝนก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ก็คือการฝึกฝน การฝึกฝนก็คือ
โอเคครับก็สวัสดีด้วยครับทุกคนนะครับอยู่กับช่อง เอ็กซ์ สอง ศูนย์ เอ Gaming นะครับนะวันนี้ก็ทำการรีวิวแรดที่ปรับมาใหม่แล้วก็ตัวของ map ใหม่นะครับนะเออผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งให้นะครับคือก่อนหน้าเนี่ยผมลองไปเล่นใช่ไหมเล่นมาแล้วแหละตาหนึ่งแล้วคราวนี้มันมี mage สองตัวเออตามเมื่อกี้นะครับมี mage สองตัวอีกตัวนึงยูเอกผมเป็นแรดผมเล่นอยู่เลน dark แล้วไอ้เรื่องตัดเลือดเนี่ยมันเราก็บอกให้ออกใช่ไหมไอ้ตรงนั้นผมลืมละคำถามคือทำไมผมต้องออกด้วยดูตัวผมสิเห็นไหมตัวผมมัน skill เป็นไงต่อแทงไม่เก่งไหมก็ไม่นะครับล้วงเก่งกว่ายูเอไหมล้วงเก่งกว่าคำคำถามคือทำไมผมออกตัดเลือดอะทั้งที่ผมออกตัดเลือดไปปุ๊บไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นอยู่ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น damage ก็เสียไปเปล่าๆแทนที่คุณบอกว่าจะเน้นแรงสุดท้ายคุณก็แรงไม่สุดนะครับคือไม่เข้าใจเหมือนกันนะสำหรับคนเล่นยูเอนะงงนะครับแล้วมีบางคนอะหยิบ mage มาสองตัวแล้วมันเอาแรงเอาเลนอะอย่างผมเนี่ยมันต้องมีแหละนะครับคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมพวกคุณแทนที่รู้ว่าอยู่เลนกลางตัวเอง skill ต่อค่อนข้างเก่งนะครับแล้วฝั่งนั้นมันมีตัวเด้งเลือดอะไรอย่างเงี้ยเออทำไมเขาถึงไม่ไอ้นี่ไม่ออกตัดเลือดที่จริงมันควรออกถ้าไอ้ตัดเลือดเนี่ย item ตัดเลือดแต่ mage แม่งยูเอมันไม่ออกครับทีมฝั่งกูเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันแต่อย่างเงี้ยถ้าเป็นสถานการณ์อย่างเงี้ยแน่นอนผมไม่ต้องออกละเพราะว่าตัวจ่าย skill เนี่ยสองลอเรียวมันบังคับแล้วว่าต้องออกอลิสบังคับแล้วว่าต้องออกเพราะ skill ค่อนข้างกว้างตอดเลือดคนอื่นตอดเก่งนะครับต้องออกแต่แล้วดูนี่ตัว skill มันโอ้โหเล็กเท่าคีปะติ้วเนี่ยแต่ล้วงเก่ง
ศัตรูไปด้วยกัน
แลกกันนะครับเออมาบ่นพอแล้วเราก็มาเล่นตามปกติเลยดีกว่านะครับ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ตอนนี้ผมก็อยู่กับอาริสนะโอ้ยใครมายิงแถวนี้ว่าไอห่าโอ้โหแม่งสักทีตอนนี้ขอเคลียร์คีย์เป็นกลางก่อนนะครับแล้วก็กดไม่ติดอีก
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมจะไปช่วยเล่นไหนดีเนี่ยงงหมดละมันเห็นก่อนอะ
ขอเช็คระยะหน่อย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเคครับและเอ่อ map ปรับใหม่นี่พุ่มไม้มันก็เยอะจริงนะแต่แบบน้อง <coughs> โอ้ยต้องปรับตัวนิดนึงนะครับนะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ต้องใช้คำว่าปรับตัวนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนหลายๆอย่างมากนะ map ใหม่ กดไม่ติดอีกอะโอ้โหปุ่มมันย้าย ผมเพิ่งเห็นนะ ปุ่ม creep กับปุ่มนี้มันย้ายมาให้เล็กลงนะเนี่ยคือผมมันต้องไปปรับตั้งค่าเปล่าวะ เฮ้ยมันกดไม่ติดจริงๆนะเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ตรงไหนนี่ไหมใช้ skill น้อยลงเมื่อกี้ ถ้าผมเพื่อนเพื่อนเห็นผมเห็นสะกด เอ๊ะถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นผมกด skill หนึ่งนะ ใช้ skill น้อยลง ทำไมไม่ให้กดอ่ะ ไม่ให้กดตี creep เลยเว้ยเฮ้ย เอ๊ะมันปรับใหม่เหรอวะเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเรา
เออตรงนี้ผมก็ไม่ได้ดูนะนึกว่ามันปรับแค่อะไรนิดหน่อยโอ้โหมันปรับหมดเลยนี่หว่า นะครับ อ่ะผมล้วงยูเอได้ละ ยูเอไม่มี skill อ่ะ flicker flicker ทำไม นะครับ ไม่ได้ช่วยชีวิตคุณดีขึ้นนะคุณต้องยอมตายนะเมื่อกี้ถ้าคุณข้ามขือคุณก็ข้ามขือได้นะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่วะเอาวอร์ดเขาออกก่อนนะ โอ้โห เพื่อนลงสักตัว
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
โอ้โหตายปะเนี่ย แม่งวืดไขวืดทีถึงกู ถอยก่อนแล้วกันโอเค ผมอยู่ ไปได้สองเลยเนี่ย ตกแรงกัน เอลสุดัน flicker พอดีนะเมื่อกี้โอ้โหไม่คิดเหมือนกันว่าจะ flicker ด้วยนะ ตายแล้ว นึกว่าเมื่อกี้นึกว่าต้องให้เพื่อนต้องให้ผมไปช่วยแล้วยังรอดอยู่นะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอลสุตอนนี้เขาออกโรมมิ่งนะเอลสุโรมมิ่งนะครับก็ล้วงมันได้เหมือนกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จะล้วง
ได้เลยดู buff แดงให้ที
เอ้ยเดินมาให้แล้วกินอย่างนี้แล้ว เอลสุก็ทำหน้าที่ต่อไปผมไม่แปลกใจมันมากลางมึงเล่นโลม โอ้ โอเคเอาไปว่ากันนะครับ แมนต้องฝึกอีกเยอะเรื่องการล้วง skill นายยังไม่โดนเลยเพื่อน ตัวมันขัด combo แล้วอย่างเงี้ย
ศึกนี้จะฝากเงินรางวัลให้เรียบ
อืม นึกว่าจะขัด combo แล้ว เป็นบนโดนหนักมากเลย เฮ้ยเขายังเล่นได้นะ
An ally
เนี่ยพุ่มใหม่มันปรับมาใหม่หมดเลยนะ
ชิ้นนี้ดู
วางวอร์ดเอาไว้อีก
เลือดนักสู้ในตัวข้ามันพุ่งพล่านสุด
จริงๆต้องรีบขึ้นในนี่ก่อนนะไอ ไอเจาะเกาะเวทเนี่ยไม่ได้ขึ้นเลย แต่เรามีรองเท้าเจาะเวทแทนนะ แรดออกรองเท้าเจาะเวท เป็น <coughs> อะไรที่แรงมากนะครับนะ
ของเราถูกโจมตี
อ่ะมันอยู่ในพุ่มแน่เลย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
ยิงมาอย่างนี้โอ้ไม่กล้าเสี่ยงว่ะ มันอยู่ในพุ่มแล้วเมื่อกี้ รอมันลึกนิดนึงได้ไหม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เราเลี้ยวมาแล้วก็เผยตัวให้เขาเห็นเลย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
โอ้มันกดล้างวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ต้นเต็มแล้วเมื่อกี้
An ally has been defeated.
เมื่อกี้เอลสูน่าจะกดล้างให้โจ๊กเกอร์นะครับ <coughs> โอ้ยเสียงแหบ
An ally has been defeated.
ไขมันเฮ้ย มันนะครับไม่ใช่ไขมัน โอ้ยแบทแมนเอ้ยแพ้เป็นแพนด้าไม่ไหวจะไปสู้ดิครับ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของ
กลับไปกันบ้านก่อน
ใครก็จะเดินไปช่วยมึงทันเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาไม่ทันแล้วไหม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอเช็คระยะหน่อย
ตอนนี้ก็ยังไม่บอกนะว่าชิลหรือไม่ชิลนะครับ
ให้เรียบ
เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะ แต่ mage เรานี่คือเก่งต้นเกมมากครับรอเรียวเนี่ย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอาละแบทแมนเจอลิง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มาปะมาปะ
ขอเช็คระยะหน่อย
เอ้ยรู้อีกแม่งเดิน โอเคมันอยู่ในพุ่มนะมันอยู่ในพุ่มนะเมื่อกี้ ไปละไปละ แม่งดักมันได้แล้วต่อยแม่งเดิน ฉลับนิดเดียวเอง
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ผมก็ไปทำการเดินเลนกลางต่อนะครับ ยิ่งเดินรับไปก็ได้นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่ามีอะไรในพุ่มโอ้ ต่อยไม่โดนเฉยนะครับนี่ไงอะไรในพุ่มวะ กูเห็นนะครับไม่ใช่กูไม่เห็นนะกูเห็น
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยังยืนอย่างนี้ยังยืนอย่างนี้
ขอเช็คระยะหน่อย
ไปละเดินหลบละแล้วแบทแมนกูแพ้เล่นก็ไม่ใช่ดิตัวอะไรวะน่ะเอาแบทแมนตัวเดิมอีก โอ้แพ้เล่นแพนด้า
skill ultimate
แล้ว skill ผมหมดอีกนะครับ
ยังไม่พร้อม
ผู้สวยเห็นไหม <laughs> ต้องแลกกันนะครับตรงนี้เพราะว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
skill ผมหมดแล้วนะ โอ้ไม่สวยนะเข้าอย่างนั้นอ่ะแลกกันไม่คุ้มเลย skill หมดอะแบทแมนแม่งทำให้เรื่องวุ่นชิบหายเลยคนเนี้ยมึงอะไรเป็นไหมเนี่ย ใครมันอยู่เลน dark วะเอาจริงๆเนี่ย โอ้ยหยิบ skill ทีหลังหัดดูอะไรบ้างนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้ดูเลยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
ผมไม่แปลกใจมึงสู้แพนด้าไม่ได้ ไม่มีทักษะเรื่องการล้วงไง เนี่ยต้องได้เล่นตัวเนี้ยมันไม่ได้ไม่รู้พูดยังไง
นักสู้ในตัวข้า มันพุ่งพลาดสัก
ไม่อยากจะเชื่อ
เออ
An enemy has been defeated.
แต่แล้วปรับใหม่นี่มันก็ดีนะเพราะว่าโอกาสสวนในการที่เราจะสวนเขาก็มีเยอะขึ้นนะเพราะว่ามันใช้เกียร์น้อยลงนะครับ เอา ยู เอ ยู เอ เดินซิกแซกเลย
ลิงบอก
ถอย
ไปก่อนดีกว่า
การต่อสู้สักหน่อย
แต่คือเยอะขึ้นนะคอร์สนี่มันได้เปรียบนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดูดิ คือแม่งมีสิบสิบคืออ่ะ ต่อยโจ๊กเกอร์ไป
skill ultimate super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้
Enemy ultimate.
วางวอร์ดเอาไว้เนี่ยดิผมไม่กล้าไปเหยียบคนเดียวว่ะ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
An ally has been defeated.
เอาอีกแล้วหาเรื่องตายอีกแล้ว โอ้ย โอ้ยไถไม่โดนหงุดหงิด ระยะมันไกลเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกจอ
Your team has destroyed a tower.
เล่นบน iPhone ผมเล่นบน iPad มาก่อนนะมันแบบเวลามาจับมาเล่น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
iPhone ขนาดจอห้าจุดแปด มันเล่นไม่ถนัดไปเลยนะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
ไปไหน
An enemy has been defeated.
เอ อลิงจ๋อ เจอแลนก็แพ้แค่นั้นแหละ
Enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ได้เลย
นี่อีกตัว
You have defeated an enemy.
ถ้าเราทำจังหวะให้เพื่อนดีมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็กลายเป็นการช่วยชีวิตเพื่อนนะแรดนี่มันช่วยเก่งนะ แรดมันช่วยเพื่อนเก่งมากนะบางทีบางสถานการณ์นะครับ
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยได้ใช้พุ่มตรงกลางเท่าไหร่นะ ใช้แต่พุ่มแบบใกล้ๆนะ ผมไม่ถนัดล็อกจอเท่าไหร่วะ <laughs> จริงๆส่วนใหญ่เป็นแค่นาคอสมากกว่า
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ผมแม่งเลือกต่อยป้อมไม่ได้วะ คือเห็นไหมมันล็อกไปหมดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษนะ
Your team has destroyed a tower.
มันเลือกไม่ได้จริงๆเลยตาตาเนี่ยคือ ผมอะไอเนี่ยมันกดไม่ได้ว่ะไม่ได้ไปปรับมานะครับไม่มันคือผมไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เกมมันว่าอัปเดตมันจะปรับไอ้อย่างนี้ด้วยแหละ
โจมตี เอลสุ
อืมนะครับ
An ally has been defeated.
ถอย
สวยครับทาง
An enemy has been defeated.
ด้าน
An ally has been defeated.
อันติเปล่าอันติเปล่าโอเคอันติแล้วอันติแล้วอันติแล้ววิ่งก็ช้า
You have defeated an enemy.
ยูเอถ้าของไม่เต็มไม่ต้องไปกลัวนะครับเดินเข้าชาร์จแม่งเลยมันเหลือตัวเดียวแหละเมื่อกี้อลิสบัฟให้เราวิ่งอีก
Onslaught.
เราก็ตามเพื่อนเลยป้อมก็ต้องทิ้งแล้ว
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โจ๊กเกอร์สวยครับ
ได้เลย
ขัดให้อะ
Tower has been destroyed.
เมื่อกี้วัดมันวัดวัดใจเลยอะ
Ultimate.
ขัดให้เพื่อนก่อนนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
นี่คือสภาพที่เราเกมเรานำนะมันก็จะเล่นง่ายในงานแลนเนี่ย โอ้ยเสียวเอเอลสุยิงมาเหมือนกันนะเนี่ย
ขอเช็คระยะหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยิงเฉียดลมไปนิดเดียวนะนี่อโพคาลิปชิ้นต่อไปนะครับ
ขอเช็คระยะหน่อย
ในการฟิกเกอร์ไทยโอ้โหอยู่กันสามตัว
ฝากดูแลป้อมด้วย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยไปเคลียร์คลิปให้กูเลยกูอีกแล้วกูตายเนี่ยกูจะ แม่งวอลเลี่ยวตัวดีเลย ไม่ก็เพื่อนอ่ะโอ้โหกูจะกันบ้านยังไงวันนี้คำถาม โอ้โหไม่มาช่วยกันเลยนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เลือดนักสู้ในตัวข้า
ไปทิ้งทิ้งไป
มันพุ่งพล่าน
มันน่าแล้วเจ๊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 บิงไม่โดนนะเจ๊เมื่อกี้เนี่ย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เจ๊บิงไม่โดน
นี่แค่เบา
Shut down.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สองตัวไป
Double kill. Shut down.
แบทแมน แบทแมนอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับแบทแมน
Enemy double kill.
อืม ผมอยากสอนว่าไอ้คนที่เล่นแบทแมนเนี่ยคือตอนล้วงคุณ ไม่ต้องทำอะไรมาก
An ally has been defeated.
ใจเย็น ค่อยล้วง อย่าเพิ่งรีบ
Hey!
นะตอนล้วง
ขอโทษด้วย
Enemy double kill!
เฮ้ยคุณรีบไปเห็นไหมบางทีเขาตั้งตัวทันอย่างยูเออย่างเงี้ยเออเมื่อกี้มันรีบไปตามเขาทำไมอ่ะ รู้ว่าพลาดก็ปล่อยพลาดเลยครับ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
skill เรามันพลาดแล้ว ถ้าคุณจะรีบกด skill คุณต้องแบบปุ๊บกว่านี้อ่ะเร็วกว่านี้อ่ะไม่ใช่แบบคุณแม่งเมื่อกี้คุณยังลังเลอยู่ ไม่กล้าเดินแหลมไม่ได้คีบไม่มีคนเคลียร์อีก แต่ความจริงแล้วพุ่มใหม่มันก็อันตรายนะ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
รอเรียวแม่งคีบติดปีกจริงๆเลยพวกมึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตัวมันก็ได้แค่แอคเอาจริง
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เอาเอาเอา ไม่กล้าเข้านะมันเยอะอะ
ขอเช็คระยะหน่อย
อลิสอลิสไม่เปิดแบบอะอลิสไม่เปิดแบบเลย
Holy Dragon has been defeated.
ลองชิมดิดู
แบทแมนกูวืดทุก skill
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
skill ultimate พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
อือหือ recovery พัด
An enemy has been defeated.
โอเคสวยครับได้ยู เอ อยู่
Enemy onslaught. Shut down.
ต่อเนื่องไปเลยเมื่อกี้สวนแม่งเลย เอาให้หมด <laughs> ลิงแม่งหมั่นไส้มานานนะ
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ตาที่เล่นตาชัย โอ้โห ลุมจังเลย เราขอสักหน่อยนะวันนี้ลิง คงไม่มีอะไร
An ally has been defeated.
แทงเขานี่แหละคือท่า
Your team has destroyed a tower.
ไม้ตายของข้า
โอเคครับ สวยครับ เอลสุเจอโจ๊กเกอร์อย่างนี้
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
โจมตีบ้านศัตรูเลย
โอเค จบนะครับสำหรับตานี้การเดินเกม <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวว่าการรีวิว map ใหม่กับแรดปรับใหม่นะครับ ซึ่งถามว่ามันส่งผลกระทบต่อการเล่นจริงๆมากไหมครับ มันก็ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกครับ เอาจริงๆแต่ในมันจะส่งผลกระทบก็ต่อเมื่อ มันจะเห็นผลก็ต่อเมื่อตอนที่เรากด skill พลาดแล้วต้องการสวนเขาต่อครับ อันนี้จะเห็นผลนะฮะนะ เห็นไหมว่าเมื่อกี้คือมันจะมีบางจังหวะคือผม skill หมด เหมือนกับว่าคือใส่ไปหมดแล้วอะแต่ยังไม่โดนตัวศัตรูนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็เหลือพลังงานให้เราเล่นนะครับ ในส่วนของ skill สองได้ต่อนะครับ อ่าเขาว่ายังทำจังหวะต่อเนื่องได้ดีนะครับทำให้มัน ถ้าพูดง่ายๆก็คือการปรับมารอบนี้ของแรดครับทำให้เราใช้ skill ได้ต่อเนื่องนะครับ พูดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีกว่าไม่ buff นะครับ มันก็ดีนะครับใช้คำว่าดีดีกว่านะครับ แต่ยังไงสุดท้ายนี้การล้วงของแรดก็ยังอาศัยการดักพุ่มกับการใช้ flicker เหมือนเดิมนะครับ แต่นี่ผมเล่นผมเล่นท่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ผมต้องทำการปรับตัวโทรศัพท์อีกแป๊บนึงเลยแหละนะครับ โอ้โห คือผมได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มา อันนี้ก็ iPhone X นะ เมื่อกี้เพื่อนๆเห็นเนี่ยอาการแทบอาการกระตุกคือแทบไม่มีนะ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย เออ ผมไปดูช่องแบงค์เกมจ๋ามานี่อาการกระตุกแบบโอ้โหยับนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคือเขา test นี่เขา test ยังไงนะ เห็นเขาบอกว่าถอดอะไรเปลี่ยนบงเปลี่ยนแบต แล้วไม่รู้ว่าตอนเล่นนี่เขาถอดเคสเราเห็นในรีวิวเขาเล่นใส่เคสไปด้วยนะ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ผมก็เล่นใส่เคสนะ ก็มันเคสไม่ได้หนาเท่ากับ ยู เอ จี นะครับ ก็โอเคนะครับ ตานี้ก็เออเล่นได้ลื่นเลยนะครับนะโอ้โหแม่งเหมือนมารีวิวทั้งสองอย่างกับ map ใหม่กับแรดแล้วก็ ตัวของ iPhone X นะครับว่ามันยังเล่นได้ดีหรือเปล่าใน patch นี้นะครับ สรุปว่าผมก็ตอบให้เลยกันครับ กราฟิก default ของเขาที่ตั้งค่ามาให้เป็นสูงกับภาพระดับ Full เอช ดี เล่นลื่นนะครับ ไม่มีปัญหานะ แต่ถ้าผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นแบบไม่ให้เกิด ping ไม่ให้เกิดอาการกระตุกเนี่ยที่บ้าน ไม่ก็ใช้เน็ตตัวเองนะครับ ดีสุดบางทีผมไปลองเล่นเราเตอร์ Wi-Fi บ้านคนอื่นนะเออกระตุกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่น่าเป็นที่ตัว ping ด้วยครับ มันเลยทำให้เกมกระตุกนะ อ่านะครับ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าเออว่าไอ iPhone X มันเล่นแล้วกระตุก แต่ผมไม่เจอนะ ไอเกมพวกเก่าๆอย่างนี้นะปรับกราฟิกสูงๆนี่ไม่เจอนะครับ โอเค ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับนะสำหรับการรีวิวปรับใหม่ของแรดแล้วก็กับแผนที่ใหม่นะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ